โคราชฟ้าเปิด วันนี้อยู่อำเภอคงค่ะ เป็นงานเปิดรีสอร์ท น่าจะงานภายในอยู่นะ ก็โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เวที ฉันซื้ออายุเจ้าของ17ออกสิพักก่อน70 17หรือ71คะถามก่อนกับ อันนี้จะเป็นห้อง สตูดิโอ and ไลฟ์สด Oh my god เอาลืมเอาของให้เด็กน้อย อันนี้ก็จะเป็นบางส่วนดิ โอ้ฉันถอดปลั๊กแล้ว
เย้เนี่ย
พูดนะ
ไปดู เอาปิดก่อน
คิดถึง
จะเสียวไปกินอยู่เพชร
พอมาใน IG ก็จะจำโปรไฟล์ไม่ค่อยได้เลย
ไปบ้านเส้นหรอกเขา
เนี่ย
หน่อยไปที่ว่า
อ๋ออันนี้วิตามินซี
อันนี้เพชรนะ
เนี่ย
เอาวันแดงด้วย
แต่เป็นอะไรที่แบบ กระปุกใหญ่ดี รอรถตู้มารับนะคะ วันนี้เรามีนัด พี่นิ่ม อันนี้เพิ่นส่งมาจากเมืองนอกหมดเลยนี่
โอเค20ที่ซ่องเก็บ
ออสเตรเลีย
มาหอดเลยนะ
ขอบคุณนะคะ
หอดมาหอด โรงเรียนเลย โอ้ไปหาปลากินอยู่บ้านยังไงเลย
กางเกงเต
เนี่ย บ้านหมดก็
คิดถึงซอมาก
ปลาหมึกมันสุกแล้วหรือต้มหน่อย
อันนี้มันเท่าไหร่ 1,000 มิลลิกรัม อ๋อ ถ้าดังนั้นเราก็อ่านไปสักสองอัน
ๆห่างเลยสิ
มัน500 มิลลิกรัม
ตัวละ
หลับสบายมาก หลับแบบไม่ฝันน่ะ หลับแบบว่าฝันน่ะ หลับแบบ
เดียวนั่นแหละ
แต่ว่าเราตื่นมาเมื่อกี้แล้วบอกว่า ตัวเองเขาฝัน เขาซื้อหวยก่อนแล้วล่าสุดแกถูก เก็บเป็นซื้อว่าท่าน
จำได้ด้วย
บ้านใหม่ที่มอยก็ทำไม วันนี้เขาเล่นอยู่ผ้ายืนนะคะไม่ใช่เชียงยืน ใช่พี่ชอบนะดาวพี่ชอบแบบการแบบ คือรับแบบ
เอาด้วยว่า
รับสนิทอะบ่ฝันอะดี
จะกินบ่บ่อยไป หาหญ้าเลี้ยงงัวซอยเขา เรื่องขำ ไปหาเกี่ยวหญ้ามันเมื่อยครับที่หยัง
ไปแล้วค่ะ
ที่บ้านก็ไปหาหน้า
พี่บอยหลับไหมคุณว่า คอยถาไล่กบกบ
มันคือมีมันก็กินบ่ได้วะ มันเข้ากินเรา
มันกับเมียน
โคราชขอนแก่นแต่คนขอนแก่นไปกินเหล้าโคราชบ่กินยาก
มันมีคนนั้น เหมือนเวลาเราพูดเนาะว่าเราแบบ
คนโคราช กินยาก
ทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปลง TikTok ใช่ไหมแล้วมันก็มีบางคนที่เขาแบบ หมั่นไส้เราอะไรเงี้ยเขาก็ไปตั้งกระทู้นะคะ
ก็เราขอนแก่นแต่คนขอนแก่นไปกิน
แบบ ถามว่าแบบเอ้าสรุปรักกันจริงไหมหรือว่าอ๋อนี่ไงเขาก็บอกว่าเขานอนด้วยกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่น
แต่ว่า คนส่วนมากว่า
มันก็มีแบบ เนาะ เขาไม่อะไรที่ไม่คิดว่ามันจะเป็นประเด็นมันก็เป็นเนาะ
ไอ้แบบคือกับ
บางที
ไปกินหมดมีละคน
ป้า
คือว่า
แต่ก็ดีนะคะมันจะได้ไม่หายไม่เงียบอะ
ต้ม
ขอบคุณที่ทำให้เป็นข่าว
ยอดเลย
พรุ่งนี้น่าจะได้ออกแต่เช้า บ่าย 2 4 5 6
ม่วงใจคน
7น่าจะได้ออกประมาณ10 โมงเช้า กลับคืนนี้กลับมาก็มานอนก่อนเพราะว่ามันเป็นคืนที่3ที่ได้นอนบ้านนะคะ ก็ หลังจากนั้นก็ค่อยว่ากัน ล่าสุดลบไปแล้ว ไม่ใช่ไม่อิจฉาอะไรหรอกแต่ว่ามันบางทีมันก็เป็นเรื่องแบบเรื่องส่วนตัวที่มันไม่น่าจะตั้งกระทู้ขึ้นมาอะไรเงี้ย เพราะว่าคิดว่าคือคนเฮาอ่ะมันบ่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้โง่อยู่แล้วที่จะคิดไม่ออกว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ย เหมือนจินตนาการเรื่องว่ามันต้องเป็นยังไงเหมือนแบบทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันต้องเป็นยังไงแต่แค่แบบบางทีก็อยากได้ยิน เหมือนเราคุยกันเล่นกันว่าทุกคนก็ถามว่าพี่บอยมาไหมอะไรเงี้ยแต่ทุกคนก็รู้อยู่แก่ใจว่ามาก็ต้องมาอยู่แล้วแล้วมาแล้วคือยังไงเอากลับบ้านเขาอะไรเงี้ย มันก็เป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดา ซึ่ง เวลาเราคุยกันเวลาเราไลฟ์เราก็รู้ว่าทุกคนอยากได้ยิน แล้วเราก็อยากอะไรอย่างเงี้ย มันกลับเป็นความสุขทางใจของมู่เจ้าอันใดคอยเฮ็ดได้คอยก็เฮ็ดถูกบ่ ทีนี้พอมัน บางทีเนาะมันก็รู้สึกว่าโอ้ เรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นเรื่องตลกไปเลยเนาะสำหรับเขาอะไรเงี้ย คือก็จะมีแต่คิดว่า มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆหรอเด หมายถึงว่าอันนี้ จะบอกว่าไม่ ได้อะไรนะคะ หมายถึงว่ามันไม่ได้มีผลต่อชีวิตอะไรแค่หยิบยกมาพูดเฉยๆว่า เออเนาะ ส่ำนี้ก็เอามาเว้าจั่งซี้นะ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อจ้า